ค่ะ วันนี้ก็คือว่าจะบอกว่ากีนจะเปิดสวิงนะคะ เป็นวันสุดท้าย พี่ๆเพื่อนๆสนใจก็ add มาเนาะไม่งั้นก็ติดต่อกีนมาก็ได้เนาะเดี๋ยวกีนก็มีเบอร์อยู่อะค่ะ เบอร์หน้าเฟซอะค่ะ คือโทรได้เหมือนกัน ก็คือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจวันนี้กีนเปิดไปวันสุดท้ายแล้วนะคะ กับการสวิง และอย่างหนึ่งก็คือว่าจะเสียค่าสมาชิกวันละ500 บาท และอย่างหนึ่งก็คือว่ากีนต้องการคนที่ ยังไงอะเอาแบบชัวร์และแน่นอนนะคะ ที่ว่าตกลงจะไปสวิง เพราะว่าที่ผ่านมากินเจอกันที่แบบตกลงว่าจะโอนเงินมาแล้วไม่มา กินก็เชื่อนะคะว่าเขาไม่ไว้ใจกิน แต่การที่เราจะไปมันก็ต้องมีความเชื่อใจไว้ใจกันถูกไหมคะ อีกอย่างถ้ากินจะมาโกงเงินคุณ แล้วบรรดาผู้ชายทั้งหมดล่ะคะที่กินรับมาแล้ว ถ้ากินโกงไปกินไม่ถูกประจานกินจะไม่อายยิ่งกว่านี้หรอกค่ะ กินคงจะไม่มาโกงเงินคุณแค่จำนวนเงินแค่500หรอกนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือว่ากินอยากจะให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกด้วยกัน เพราะยังไงก็มันจะสิ้นเดือนแล้วว่าอาทิตย์หน้าแล้วเนาะ มันก็จะมาสวิงกันละแบบอยากจะแบบให้เพื่อนๆแบบ มาสนุกสนุกกันนิดนึงเนาะ ก็ยังไงก็ มากันเยอะๆดีกว่าเนาะไงเดี๋ยวกินจะรอแล้วกันนะคะ คือวันนี้วันสุดท้ายเนาะไงก็เพื่อนๆพี่ๆติดตามกินก็ไปด้วยกันนะคะ กินรับรองว่าสนุกแน่ บ๊ายบาย